สัตว์ตำมุไรเฮียตายคู่ไปเลยเฮียตำมุไร

ต้องพิวหน่อยเหรอโอ้เฮียแม่งเอาโดนมาปล่อยใต่หัวกู Here, it, เฮียสไลด hey, okay, ์คนเยอะแยะสไลด์ไปยิงกูไอ้เฮี้ยคตรเฮี้ยเฮ้ยอมกูมีโลเว้ยอมไอ้ออมอยู่ไหนอมอยู่ไหนวะไอ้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 กูเอแล้วกูเจอแล้วโอ้ยจะตายคู่เลย

โอ้ยเอามาวาวๆแข่งไว้เพื่อนแข่งไว้โขวยเฮียไอเฮียตัวซามูไรนี่แม่งก็แรงเหมือนกันเนี่ยปืนมันอ่ะตายซะเฮียเฮ้ยโดนตัดโดน เฮ้ยโว้ไอโอไม่ใช <ator il> <ğim> ่มันวิ่งตามมายตว์เจอกูแล้วแม่งก็ยิงกูตายเลยเฮีย โอ้ปืนที่นี่แม่งโคตรแรงเลยเว้ยไอตัวมีร่องหลังฝังแล้วอะเฮ้ยโดนมาโอ้เอฟเจ็ดเก้าไอเทียโคตรเทีย มาไอ้ตัดทวงแขนมาดิาผมเก็บหมดตี้เลยอมกูได้กดสา 3, มกูได้กดสามแล้ว เฮ้กูปักเข็มกูปักเข็มเฮ้ตายกูปักเข็มแล้วไอ้เหี้ยว้าอ,องค์กูได้ดีมาเลสัส โดนโดนโดนนี่เลยตรงนี้เลยเฮียอุ้ยไอ้ดอสฮะมึงยิงเนี่ยมั้งเออเออคุ้ยคุ้อโอ้ยขอบใจวะเฮียแต่ง <granny> ปันหัวกูแล้วอ่ะหัวกูขาดเลยเฮ้ยได้ยิงยิงได้ห้าตัวแม่งได้ของโคตรเยอะเลยโอ้ยยี่นี่กำลังกดกำลังกดเลยเฮีย